ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันในช่อง Channel Gift Happy by น้องอะตอมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องอะตอมเนี่ยมีของเล่นจะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือ กล่องสุ่มของจิ๋วนั่นเองค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราไปลุ้นกันเลยค่ะ เออเดี๋ยวพี่นะคะ เราลืมบอกค่ะวันนี้นะคะ เรามาเป็นแบบ ธีมปิกนิกค่ะ มีแบบของน่ารักมีขนมปังสกุชชี่ด้วยค่ะ คือแบบน้อง slow มากเลยนะคะ อันนี้นะคะ น้องอะตอมทำเองค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวน้องอะตอมเทออกมาก่อนนะคะ โอ้ มีเยอะเหมือนกันเนี่ย ยังไม่หมดค่ะทุกคน อุ้ยมีถุงขาดด้วย สิ่งแรกนะคะที่เห็นแล้วก็น่าจะเห็นเป็นสิ่งนี้เลยนะคะ น้องก็คือเป็นหม้อค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบหม้อสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีเป็นแบบแยมนูเทลล่านะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นถุงที่มันรั่วออกมานะคะ ก็มีเป็นน้องกล้วยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะถุงนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามานับก่อนนะคะ ว่ามันมีกี่ซอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันมีห้าซองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะอัน เอ๊ะ แกะซองไหนดีนะ เดี๋ยวเรานะคะ เอาอันที่หนึ่งก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราจะหลับตาค่ะ โอเคค่ะ ได้มานี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน สิ่งแรกนะคะที่ได้มานั่นก็คือแก้วน้ำค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแก้วน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นกันไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูกันค่ะ โอ้ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ แต่ว่าคือแบบมันน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำแข็งค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องก็จะแบบ ชิ้นแบบเล็ก น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำแข็งเป็นก้อนค่ะ นี่ค่ะทุกคน น้ำแข็งเป็นก้อนกำลังน่ารักเลยค่ะ อันนี้ติดกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ทุกคนเราได้อันนี้ค่ะ เป็นซองสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ โอ้อันนี้นะคะก็ได้เป็นแก้วน้ำอีกแล้วค่ะ อันนี้นะคะ แก้วน้ำตัวนี้เนี่ยน้องอะตอมทำเองเลยนะคะ ทุกคนสวยไหมคะ
ลูกเลยคะ
อันนี้นะคะก็เป็นน้ำแข็งก้อนอีกแล้วนะคะ ได้มาแล้วค่ะสองอันไม่รู้ว่าจะมีอันที่สามโผล่มาอีกหรือเปล่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะของประเทศญี่ปุ่นค่ะนี่ค่ะ
ขอดูใกล้ๆนะคะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
โอเคหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็
โอ้โหซองนี้มีเยอะมากเลยค่ะ
จะมาจับต่อไปกันค่ะ อ่าได้มาแล้วอันนี้คือแบบซองเล็กน่ารัก เดี๋ยวแกะกันเลยค่ะ อันนี้คือได้เป็นแก้วอีกแล้วทุกคน อันนี้นะคะจะเป็นแก้วแบบกระต่ายน้อยเป็นแบบยำโลกระต่ายน้อยค่ะนี่น่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะเดี๋ยวนะคะ เยี่ยมดูกระต่ายน้อย
นี่
โอเคค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็อันนี้
ยังมีอีกเหรอคะ ซองใหม่เหรอคะนี่ หรือซองเก่า
มีอีกค่ะ อ่ะอันนี้นะคะก็คือมีอีกอันนี้จะเป็นกรอบรูปนะคะเด็กผู้หญิงค่ะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้คือน้องรั่วนะคะเห็นของข้างในเลย สิ่งแรกที่ได้นะคะก็คืออุ๊ยอันนี้เป็นป๊อกกี้ของประเทศญี่ปุ่นค่ะน่ารักมากเลยค่ะข้างหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนกับข้างหน้าเลยค่ะ
ค่ะ
มาแล้วก็ อันนี้ก็คือ อันนี้นะคะก็จะเป็นนมค่ะนี่น่ารักมากๆเลยนะคะ มีอีกไหมนะ โอเคค่ะแล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะ โอ้อันนี้นะคะเขามาเป็นเซตเลยค่ะมาเดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันนะคะอันแรกก็คือเป็นน้องกระดาษทิชชู่นี่นะคะอันนี้
ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ ของจิ๋วกระดาษทิชชู่นะคะ มหัศจรรย์มากเลยค่ะ
เราว่าถ้าเช็ดทีนึงนะคะก็คือเปื่อยเลยค่ะไม่เหลือนะคะ
หมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมดเล็กมาก
มาอันนี้ก็คือเป็นจานจานนี้คือเล็กกระจิ๋วหลิวมากค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูต่อไปกันเลยนะคะอันนี้เป็นขนมนะคะที่น้องอะตอมเนี่ยตั้งใจทำมากเลยค่ะ
อืม ดูค่ะ
นี่นะคะ
ทำเองเหรอคะ
ใช่ค่ะข้างหลังเป็นแบบนี้ค่ะคือแบบน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันค่ะอันนี้คืออันสุดท้ายนะก็คือจะเป็นช้อนค่ะช้อนนี่แบบเหลืองๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเราเอาไปทำยำนะคะมันก็เลยเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอันอันนี้คืออันสุดท้ายแล้วนะคะ
อืมรูปทรงไม่เหมือนเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะ แกะยากมากเลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ใส่สติกเกอร์หุ้มเยอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทุกคนค่ะมันแกะยากมากเลย ไม่รู้นะคะว่าเราจะแกะได้ไหม แกะยากมากทุกคน
ให้คุณแม่ช่วยไหมคะ ดันออกไป
เดี๋ยวเรานะคะจะดันท่านผู้ชมรอน้องอะตอมอยู่นะคะ ไม่ คือมันแกะยากทุกคนค่ะ ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบนมวัวค่ะน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักสดใสค่ะ
ใช่ค่ะน่ารักมากตอนนี้นะคะน้องอะตอมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะถ้าอยากให้น้องอะตอมเนี่ยมาแกะอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ